ทุกคนอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะห้องแห่งความสุขโรงแรมชุมพรการ์เด้น Garden, หาทุกคนแบบว่าเป็นแบบโมเดิร์นสมัยตำนานแล้วก็อยู่ยงคงกระพันคู่เมืองไม่ไกลจากรถไฟประมาณ700เมตรเดินนะฮะแล้วก็จะไปหอ,อนาฬิกาจะไปตลาดสดเชา้าตลาดสดเย็นจะไปร้านเข้าวซอยอร่อยหรือจะไปชมแม่นเอาแม่น้ำท่าตะเขาจะไปไหนตอนไหนหาคุแต่ที่แน่ๆ เราประทับใจมากวันนี้เจอชาช้างค่ะทุกคนนี่ฮะชาช้างอร่อยมากชาช้างอร่อยมากเนี่ะ่ะอยู่ตรงถนนกรมหลวงชุมพรใกล้กับมินิบิ๊กซีค่ะทุกคนเดินตรงจากรถไฟตรงไปเลยนะและเส้นตรงนั้นจะขายตอนเย็นก็ขายกันตั้งแต่หกโมงเย็นกันแต่บางร้านขายตั้งแต่แปดโมงเช้านะจ๊ะนี่ชาชา้างชอบชื่อชาช้างม,มากๆอร่อยหอมชาไทยอ อร่อยมากกินกับข้าวซอยแอดชุมพรไปกับน้ำพริกขนมจีนน้ำเงี้ยวอร่อยมากขอบอกชุมพรเป็นของอร่อยนะเนี่ยนี่ชาเขียวก็มีอยู่แล้วนี่ฮะปลาหมึกแต่ปลาหมึกชุบแป้งทอดไม่มีนะเมืองนี้เป็นไม่มีปลาหมึกชุบแป้งทอดแบบที่ตรังหัดใหญ่น้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ดแต่นี่เป็นกุ้งค่ะทุกคนเหมือนกับเป็นกุ้งเหยียดนะฮะ ไม่ห้าบาทถูกมากเลยนี่ฮะชาเขียวทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องโอ้ยขนาดทิ้งไวละลายมัวแต่ดูข่าวฆาตากรอสิบสามศพแอมไซยนานไนอันนี้แบบปาดเถื่อนมากสงสัยนี่ก็ฆ่าจริงหรือเปล่าน่าจะมีส่วนไหม่ยทุกคนนี่หามีแต่ข่าวฆาตกรรมอะไรก็ไม่รู้อ,อือร่อยมากหอมชาเขียวสุดยอดชาไทยก็อร่อยโก,โก,โ,กโก้เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน กินไม่ทันทุกคนนะคะคุณมาภาพมากๆเลยนะะ่เก็บเอาไว้ในตู้เย็นมินิบาร์ทุกคนเห็นไหมสดๆฮะอะไรดีเราก็ว่าดีนะฮะชาช้างะทุกคนนะะีนะะ่เดินไปตรงถนนกมรมหลวงชุมพรเจอของร้านอร่อยเยอะนะมีขนมครกเออเดี๋ยวุ่นนี้เราไปขนมครกกันในม,มุมมมุตเขามีมามุตมาวางลันยุคละห้าบาทรู้จักมะมุตไหมมัเออเป็นผลไม้ตระกูลมะม่วงที่หายากที่สุดแล้วก็ อ๋อลูกละห้าบาทเอามายำเอามาตำอ๋อเป็นแกงเหลืองแกงส้มได้หมดเลยทุกคนข้างนอกจะมืดหน่อยนะฮะทุกคนโอ้เห็นหน้าตัวเองฮะบรรยากาศสดๆห้องหน้านอนมากทุกคนเราได้เตียงคู่แล้วก็เจออะไรนะวันนี้ไปตลาดตลาดกรมหลวงชุมพรถนนเส้นนั้นทุกคนแต่ยังไม่ได้เห็นหอนาฬิกานะวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวเราเราต้องจัดวางแผนใหม่พรุ่งนี้ไปกินหอเจียอาหดีไหม เขาก็ไปเปิดที่3ามย่านไปกินมาแล้วอลังการมากทุกคนเคยกินหรือยังฮะหอเจีย๊ยดิ่มซำจากชุมพรไปเปิดตรง3ามย่านแถว ตลาดสามย่านใกล้กับโจกสามย่านเ่ยทุกคนอร่อยมากแซ่บมากแต่พรุ่งนี้จะไปกินต้นฉบับที่นี่ไงเขาไปสร้างชื่อของให้จังหวัดชุมพรอย่าลืมนะทุกคนมาชุมพรมาเที่ยวเนี่ยไปชมนกเหี่ยวเทศกาลชมเหี่ยววิวสวยมาก360องศาไปอ่าวทุ่งวัวแล่นไปไหว้กมรมหลวงชุมพรที่หาดไซรีต้องไปนะยี่สิบสองกิโลนั่งรถบอกเออนั่งรถเขาบอกนั่งรถสองแถวไปก็ถึงแล้วต้องไปถ้าไม่ไปงวดนี้เดี๋ยวเราต้องวางแผนใหม่ว่าจะไปวันไหนเพราะว่าเรามีชีวิต ทำงานแล้วก็หาอะไรอร่อยอไๆทานพักผ่อนที่โรงแรมเลิศๆแบบนี้ประมาณ3วัน4วันนะฮะแล้วก็วันนี้ได้ไปเห็นต้นมะมุดยกักษ โอ้โหตกใจมากตรงวัดสุบันสุบันนิมิตนะฮะไปร้านข้าวซอยเนี่ยทุกคนอร่อยมากนะฮะมะมุดเนี่ยเอามากินถ้ากินสุกเนี่ยจะหอมเคยเอาไปเก็บไว้ที่ห้องสอนที่กรุงเทพกลิ่นมันแรงคนเดินผ่านบอกว่าใครเอาทุเรียนมาเก็บไว้ข้างบนประมาณอย่างเงี้ยเขานี่ยก็เป็นทุเรียนกลิ่นมันหอมแบบคือเป็นตระกูลเดียวกับมะม่วงแต่รูปเป็นอย่างนี้เลยทุกคน หอมเป็นเซียนๆหน่อยบางพันก็ไม่มีเซี้ยนนะเขาบอกทั้นเจากินสดหรือกินดิบกับแกงมาจิ้มน้ำปลาหวานก็ได้นะหรือไบกระชในแกงอะฮะแกงเหลืองแกงส้มอะไรเงี้ยของต้จะแซ่บมากทุกคนมันสุดยอดมากๆวันนี้ได้ไปดูคลิปที่แล้วอะเนาะโพสไปแล้วทุกคนจะมีต้นเห็นกันสดๆเลยตกใจมากต้นใหญ่มากทุกคนและลูกมันจะหายากมากเลยนะอ,อร่อยมากทุกคนชาชาทุกคน เดี๋ยวพวนี้ต้องไปจัดซะหน่อยไปจัดอีกรอบนึงนะฮะแต่กินบ่อยไม่ได้นะบอกตรงเพราะมันมันมันเขาเรียกว่าอะไรนะมีความหวานถึงที่จะหวานปานกลางเราสามารถลดดีกรีได้แต่ถ้าเรากินทุกวันน่ะเราก็ต้องแบบเว้นช่วงบ้างแต่ถ้าใครชอบประเภทแบบว่าพอดีพอดีนะฮะลดความหวานจากอาหารประเภทอื่นแต่มากินหวานแบบนี้ก็โอเคช่างเอาเองนะฮะว่าวันไหนกินหวานเยอะหวานมากอะไรอย่างเงี้ย อาหารไม่ควรจะใส่ผงชูรสนะครับทุกคนอันกินกินไหมกุ้งทุกคนอ่ะเนื่อหาอืมอร่อยมากจริงจริงวันนี้ก็ไปตลาดสดเราเห็นผักเกลียงนะผักเกลียงเป็นพืชเศรษฐกิจของชุมพรนะทุกคนเห็นไหมประตูประตูภาคใต้จะมีอะไรดีๆเยอะนะกล้วยเล็บมือนางมีกาแฟเขาทะลุนะฮะ ไปดูทะเลเหมอกก็แถวแถวนั้นก็มีนะตําบลเขาทะลุจริงๆทุมพรนี่มีขุนกระทิงด้วยนะตำบลชื่อเหมือนในหนังไทยสมัยก่อนนะขุนกระทิงไปเสิร์ชหาใน YouTube ได้เลยหนังไทยเรื่องขุนกระทิงนะฮะแผ่นดินของเราก็เหตุเกิดที่ตําบลสะพีทุ่งวัวแลนที่นวรัตยุคน,นันแจ้งเกิดจากเรื่องแผ่นดินของเราซึ่งเป็นฉายในปีในหลวงเสด็จด้วยนะในปีนั้นนะในหลวงรัชกาลที่9ชมภาพยนตร์เรื่องแรกของจิ๊กนวรัต หนังเอก300อกว่าเรื่องที่เล่นเรื่อง3ใบเถาเรื่องหัวใจเถือนจำเลยรักมูลัก,ลกอสูรนาวรัตนเขาเล่นหนังเยอะมากสมใบเถาเทพธิดาดอยถ้าเธอยังมีรักเงีย้ยจะตุ๊กตาทองจากเรื่องถ้าเธอยังมีรักเล่นเป็นสาวภูเก็ตเป็นสาวเซเว่นประมาณนั้นอะ่ะนะฮะแล้วก็กถูกข่มขืนอะไรเงี้ยซึ่งสมัยก่อนหนังไทยจะรุ่งเรืองมากทุกคนนั้นแผ่นดินของเราเนี่ยเหตุเกิดที่สะพีเป็นเรื่องของ3สาวพี่น้อง คนเล็กก็คือคนสุดท้องอะ่ะจิกเล่นไงชื่อพักคินีย่งผัวพี่สาวรุ่นพ่อนะฮะก็คือตกลงก็ในสุดก็หนีไปกับผู้ชายจบจากนอกมาก็ไปเป็นโรคร้ายเพราะว่าไปติดโรคไงออกจากบ้านตามผู้ชายไปหลังจากที่ไม่ได้แต่งงานกับอ,อ่อแฟนของพี่สาวนะฮะจะแต่งงานกนแลวไปแย่งออแฟนผัวพี่สาวอะ่ะผู้ายง่ายแล้วก็ในสุดก็ยังหนีไปกับผู้ชายอีกคนหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วในสุดก็ตายกลับมาตายที่ บ้านเก่าที่ชุมพรนี่แหละนะฮะทุ่งหวแล่นบ้านแผ่นดินของเราก็ยังรากอะไรประมาณอย่างนี้ฮะพูดไวไปไหมทุกคนเพราะว่านี่ฮกำลังคนอนี้อร่อยมากทุกคนชุมพรนี่คือตำนานเลยนะนะ,ะที่เที่ยวเยอะมากนะ,ะทุกคนมีสนามบินมีรถไฟเดินทางสะดวกนะฮะอ่ะ เราโพสคลิปนี้ก่อนทุกคนดูสิให้ดูเราประทับใจมากชาช้าง,างทุกคนเลิศมาก